สวัสดีครับ จากช่อง Accessory to Car นะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายถึงกรอบหน้าวิทยุรถยนต์ยี่ห้อ TOYOTA ALPHARD ปี สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบสาม สำหรับขนาดวิทยุ หกจุดแปด ถึง เจ็ด นิ้วนะครับ รถรุ่นนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าคอนโซลเดิมภายในรถจะเป็นตามรูปที่ขึ้นโชว์เลยนะครับ สีกรอบหน้ากากตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ จะสะท้อนแสงแบบนี้นะครับ ดำเงานะครับ ตามสีกรอบวิทยุเดิมที่ติดมากับในรถเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นงาน Audio Work นะครับ เป็นงานไต้หวัน ทนทาน มี เอ บี เอส ผสมนะครับ มีความยืดหยุ่น คงทนสูงนะครับ สูงมาก วิทยุแบรนด์ที่สามารถใส่กับวิทยุตัวนี้ได้ หนึ่ง เจ วี ซี สอง Pioneer สาม Kenwood สี่ Alpine ห้า Sony จะใส่ได้พอดีนะครับกับหน้ากรอบตัวนี้นะครับ แต่วิทยุแบรนด์จีนบางรุ่นอาจต้องวัดขนาดนะครับ เพราะไซส์วิทยุของจีน เจ็ด นิ้วบางรุ่นขนาดไม่ได้มาตรฐาน ต้องแปลงขนาดกรอบนะครับ ไม่แปลงจากด้านล่างก็ต้องแปลงจากด้านบนนะครับ กรอบวิทยุตัวนี้สามารถใส่กับหน้าเดิมในรถที่มาจากโรงงานเท่านั้นนะครับ หน้าตาเดิมของในรถจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้จะประกบทางด้านหลังนะครับ นี่ครับ และจะเสริมปีกข้างเอานะครับ เสริมซ้ายเสริมขวานะครับ ถ้าไม่ใช่หน้าตัวนี้ไม่สามารถใช้ได้นะครับขนาดความกว้างด้านในของกรอบวิทยุนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับ ความสูงจะอยู่ที่ สิบ เซนนะครับ ในชุดสินค้าเราจะมีแถมสายไฟนะครับ และสายต่อเสานะครับ ไปให้ด้วยนะครับ และปีกข้าง นี่นะครับ เพื่อยึดข้างจอนะครับ ทางร้านมีกรอบวิทยุทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ถ้าอยากให้ทางร้านรีวิวกรอบตัวไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ Accessory to Car ตามช่องที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ ด้วยนะครับ ถ้าสนใจสินค้าสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ LAZADA และ SHOPEE ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ